เสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน วันนี้เรามาฝึกกันที่วัด ตอนบ่ายหลวงพ่อให้เปิดโบสถ์ซ้อมกันก่อน ทำไปทำมามีคนมานั่งกันเต็มโบสถ์ ทำเอาข้าพเจ้าเหงื่อแตก ขณะรู้สึกเขินๆอยู่ก็มีเสียงจากเบื้องบนว่า ทำไปไอ้หนูหลวงพ่อใช้แล้วต้องทำได้ สวดมนต์จบเริ่มนั่งสมาธิกัน ข้าพเจ้าขึ้นไปกราบองค์พระพุทธกัสสป ขอท่านโปรดคุมท่านที่นั่งอยู่ในโบสถ์นี้ด้วย แล้วเราก็ไปหาท่านแม่ถามท่านว่า ทำไมถึงเห็นมือท่านชัดมาก ท่านว่าท่านคล้ายๆให้พรทุกครั้งที่มาหา ข้าพเจ้าแวะมากราบท่านปู่พระอินทร์ แล้วก็ขึ้นมากราบพระพุทธองค์อีกไปไหนก็ไปไม่ถูก ได้ขอธรรมะจากท่าน ท่านว่าที่ทำอยู่ก็ตรงจุดแล้ว ธรรมะไม่มีอะไรยุ่งยาก แต่ขอก็จะให้ ข้าพเจ้าก็เห็นปรากฏเป็นภาพดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ท่านตรัสว่า เห็นแล้วให้เปรียบกับกายเรา ว่ามันเสื่อมสลายไปทุกวันไม่มีอะไรทรงสภาพ จะไปยึดให้มันอยู่กับเราไปตลอดไม่ได้ เช่นเดียวกับพระอาทิตย์ที่ตกแล้วก็ขึ้นใหม่แล้วก็ตกอีก จะไปยึดถือทำไม ออกจากสมาธิแล้ว พวกเรามากราบหลวงพ่อกันที่ศาลานวราช ท่านว่า ให้ข้าพเจ้าเสียค่าบูชาครู12 บาท แต่ทำหนเดียว ตอน 2 ทุ่มหลวงพ่อสอนมโนมยิทธิที่ศาลานวราช มีทั้งพระทั้งฆราวาสมาฝึกกันด้วย ได้ยินเสียงล้มกันหลายตึง ข้าพเจ้าขึ้นไปกราบพระพุทธกัสสปแล้วลงมากราบท่านแม่จิต เข้าไปกอดเอวท่าน ท่านเมตตาลูบหัวข้าพเจ้าแล้วว่า เป็นไงวันนี้โดนสอบจิตแล้วนะลูกนะ เกือบตกเหมือนกันใช่ไหม หลวงพ่อท่านก็เกริ่นไว้แล้ว จำคำหลวงปู่ปานท่านไว้สิลูก ใครว่าเราดีถ้าเราเลวเสียแล้วเราก็ดีไปไม่ได้ ใครว่าเราเลวถ้าเราดีเสียแล้วเราก็เลวไปไม่ได้ ที่ลูกทำอยู่นั่นถูกแล้ว เราเป็นเด็กต้องอ่อนน้อมเข้าไว้ ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องของบุญของกรรมเองนะลูกนะ สอนเสร็จท่านแม่ให้ไปกราบท่านแม่ศรี ท่านแม่ศรีไม่ตรัสอะไรมาก ก็เลยมากราบท่านปู่พระอินทร์ วันนี้เป็นยังไงไม่รู้ ไปนั่งกอดขาท่านร้องไห้ใหญ่ดีใจเหมือนจากท่านมานาน จิตข้าพเจ้าคงรับเต็มที่ มาหาหลวงปู่ปานขอเรียนวิชาสามจากท่าน ท่านว่ากำหนดภาพพระอย่างที่เคยทำนั่นให้คล่องทำแค่นั้นก็ได้แล้ว ระหว่างคุยอยู่กับหลวงปู่เห็นนางฟ้าหน้าแฉล้มมาฟ้อนชะไม้ตาคล้ายๆเป็นเชิงยั่วเรา ทำทีเหมือนล้อๆอย่างไรก็ไม่รู้ พอนึกว่าแหมหน้าตาเธอหวานจัง เธอก็ทำเหมือนเดิมอีก เราเห็นไม่ได้การก็เลยถอยมาหาหลวงพุธท่าน ขอท่านดูนรก เห็นเทวทัตยืนตัวซีดแห้งหน้าตามีเลือดเกรอะ ปากเหมือนฉีกๆแหว่งแหว่ง หลวงพุธว่าเอาดูแค่นี้พอนะแต่จะดูเหมือนหลวงพ่อก็ไม่ได้ ดูได้แค่ห่างๆ กราบลาท่านมาหาท่านแม่จิตอีก ท่านว่า ไม่รู้จะไปไหนหรือกลับมาหาแม่อีกแล้ว ชักตื้อๆไปไหนก็ไม่ถูก เลยกราบลาพระพุทธองค์ท่านแล้วก็กลับ ถอนสมาธิแล้วกราบถามหลวงพ่อ ท่านว่าต่อไปนี้กราบท่านแม่แล้วให้ท่านแม่พาเฝ้าพระก่อน แล้วมาหาท่านปู่พระอินทร์ขอให้ท่านหาคนพาไปเที่ยวให้ แล้วก็พยายามเที่ยวเทวดา6ชั้น พรหม16ชั้น ค่อยๆดูไปทีละชั้น หลวงพ่อบอกว่า พระพุทธกัสสปแม่พ่อฉัน ท่านว่ารัชนีแกได้พบปู่แล้ว หลวงพ่อบอกว่าวันนี้มีพระอรหันต์ที่พระจุฬามณี 70,000 องค์ พระท่านว่าที่ยังไปกันไม่ได้เพราะ1เหนื่อยเกินไป 2ตั้งใจจะไปมากเกินไป หลวงพ่อสงเคราะห์คุยให้กำลังใจจนเกือบ5 ทุ่ม กลับมาแล้วพวกเรายังมาต่อกันที่อาคารเสริมศรีอีกจนใกล้เที่ยงคืนจึงนอน ตอนใกล้กลับห้องนี่หลวงพ่อบอกว่า ฉันว่าจะฝึกนะมะพะทะให้รัชนี แต่พระท่านมาบอกว่ายังไม่ต้อง ให้ฝึกอันนี้ให้คล่องเสียก่อน เป็นอันว่าพอเราฟังแล้วก็รู้สึกแห้งเหี่ยวอีกครั้ง คิดไปว่าเรายังฝึกไม่ดีพอท่านจึงยังไม่สอน ก็ต้องใช้ความพยายามฝึกวิธีนี้ต่อไปอีก และคิดว่าพรุ่งนี้ก็คงต้องกลับกรุงเทพเลยตามที่ได้คิดเอาไว้ เพราะถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็จะขอกลับไปฝึกที่บ้าน ตอนนอนคิดอย่างนี้ไปจนหลับไป วันอาทิตย์ที่ 28 ขึ้น 14 ค่ำ รู้สึกตัวตื่นนอนตอนเกือบตีสี่ ทันทีที่ลุกขึ้นก็หันขวับไปทางเรือนพักของหลวงพ่อ เหมือนกับท่านเรียกชื่ออยู่ แต่พอได้สติคืนก็หวิวๆใจว่า เดี๋ยวก็ต้องกลับกรุงเทพแล้วใจมันหายหน่อยๆ สักครู่ก็ได้ฟังเสียงเทปตามสายของหลวงพ่อ ฟังจบก็รีบอาบน้ำรกๆรนๆ อยากเข้าไปช่วยโรงครัวทำอาหารถวายหลวงพ่อถวายพระ ด้วยความตั้งใจอย่างแรง เพราะเห็นว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วได้ทำอะไรสนองคุณท่านบ้างดูจะมีกำลังใจดีขึ้น ทำเกือบเสร็จกำลังช่วยเขาจัดของหวานกับแม่ชีสุนี ก็ได้ยินหลวงพ่อประกาศเรียกพร้อมคุณป้าละม่อม ให้หาดอกไม้3สี ธูป3ดอก เทียนหนักบาท1เล่มกับเงิน1สลึง แล้วมาหาท่านที่ห้องพักตอน ประมาณ 8:30 ถึง 9:00 น เช้า พอท่านประกาศจบก็คิดว่าเอาละสิทำไงดีล่ะ ไม่แน่ใจว่าจะทำตามที่ท่านสอนได้ดีหรือเปล่า ก่อนไป พบหลวงพ่อตามเวลาคุณป้าละม่อมและข้าพเจ้าก็นัดกัน ทำสมาธิหน้าที่บูชาอาคารเสริมสี ข้าพเจ้าอธิษฐาน ต่อองค์พระพุทธกัสสปว่าการฝึกครั้งนี้ ถ้าลูกจะได้นำไปใช้ในทางเป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แล้ว ก็ขอให้ฝึกได้ แต่ถ้าลูกจะนำไปใช้ในทางเป็นโทษต่อไปภายภาคหน้า ก็ขออย่าให้ลูกเรียนรู้ได้เลย อธิษฐานจบ ก็ถามองค์พระพุทธกัสสปท่านว่าการฝึกครั้งนี้คงจะต้องมีการได้เห็นแสงสว่างอะไรสักก่อนถึงจะฝึกไปได้ ตามที่ได้ รู้มาจากหนังสือคู่มือพระกรรมฐาน แต่นี้กลัวไปว่าถ้าเราไปเห็นแสงแล้วเราจะไม่แน่ใจว่า มันจะสว่างมากพอ จึงได้กราบเรียนถามท่านว่า แสงนั้นควรจะสว่างขนาดไหนจึงจะมากพอในการฝึกนะมะพะทะได้ ท่านก็แสดงให้ปรากฏเป็นแสงจ้าประกายพรึกที่หน้าผากข้าพเจ้า ท่านตรัสว่าถ้าเห็นแสงจ้าขณะนี้เรียกว่าจิตทรงเต็มที่แล้วใช้ได้ ข้าพเจ้าไม่ลืมแวะมากราบท่านแม่ ท่านแม่ว่าทำได้ แต่ใจก็ยังหวั่นๆว่า กลัวจะทำได้ไม่ดี เวลาประมาณ 8:20 น.คุณป้ากับข้าพเจ้าก็มานั่งรอหลวงพ่ออยู่หน้าห้องท่าน เห็นท่านนอนอยู่ พวกเราก็เลยนั่งรอกัน ระหว่างรอก็ชวนกันคุยถึงความเก่าๆพอให้หายตื่นเต้น ข้าพเจ้าเองรู้สึกตื่นเต้นมากแต่คุณป้าม่อมว่าเฉยๆ ข้าพเจ้าคิดไปว่า เกรงว่าจะทำได้ ไม่ถูก คือเท่าที่หลวงพ่อท่านคิดไว้เพราะหลวงพ่อท่านบอกว่า จะฝึกนะมะพะทะให้เพราะคิดว่าจะฝึกจะไปกันได้ท่านว่าอย่างนั้น ระหว่างที่มารอ ข้าพเจ้าก็ชวนกันคุยอะไรต่ออะไรไปตามเรื่อง สักครู่ หลวงพ่อก็ลุกออกมาท่านบอกว่า เห็นฉันนอนทำไมไม่เรียกก็เห็นยังไม่มากันก็เลยไปนอน ความจริง เป็นที่รู้กันอยู่ไม่มีใครกล้าไปรบกวนท่านแน่นอนถ้าเห็นว่าท่านนอนอยู่อย่างนั้น แต่หลวงพ่อก็พูดเป็นเชิงทักทาย ท่านให้เข้าไปในห้องท่านห้องนี้เป็นห้องทำงานของท่าน พรมปูพื้นเป็นสีแดงสวยสด รู้สึกเหมาะในการทำกสิณมากข้าพเจ้าชักอยากเมื่อมองพรม เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้เข้ามานั่งในนี้ นั่งสักครู่ก็หายตื่นเต้น ท่านพูดให้ฟังว่าฉันมันติดนิสัยขี้เกียจ ฉันเอาตามอย่างพระพุทธเจ้าขี้เกียจเก็บ วิชาความรู้พระพุทธเจ้าท่านว่าการปกปิดวิชาความรู้ไม่มีสำหรับเรา หลวงพ่อท่านพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมและลงอักขระนะโมพุทธายะ ก่อนจะนั่งทำสมาธิหลวงพ่อให้ท่านทำน้ำมนต์ก่อนไว้พรมให้พวกเราที่จะฝึกกัน ดอกไม้บูชาของข้าพเจ้าวันนี้ก็เก็บเอาจากริมทางข้างที่พักของหลวงพ่อ ได้ดอกพุทธชาติบานไม่รู้โรยและบานชื่น หลวงพ่อให้พวกเราซึ่งตอนหลังมีพี่อำไพและพี่หมอยุวดีเพิ่มมาอีก2 คน ทำให้ดูไม่เคร่งเครียดเกินไปนัก ให้พวกเราจุดธูปบูชาพระแล้วก็มาจุดเทียนในขัน หลวงพ่อให้เอากระดาษปิดตาให้ภาวนานะมะพะทะ ข้าพเจ้าก็เริ่มกำหนดแสงนั้นทันที ทีแรกสว่างแต่จิตก็บอกว่ายังไม่เท่าที่พระพุทธกัสสปท่านบอก จึงกำหนดจับภาพนั้น สักครู่ก็เห็นแสงจ้า และได้ยินหลวงพ่อว่า ถ้าเห็นแสงแล้วให้ไปกราบพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็กราบพระพุทธกัสสปกราบอยู่อย่างนั้น เห็นองค์ท่านใสเป็นประกายพรึก รอหลวงพ่อสั่งสักครู่ท่านเดินมาถามว่าสว่างมากไหมตอบท่านว่าสว่างเจ้าค่ะ รอจนท่านถามว่ากราบแล้วยัง ต่อไปนี้ขอบันทึกเป็นแบบถามตอบ จะสะดวกดีกว่า ก่อนที่จะได้เที่ยวหลวงพ่อให้กราบสมเด็จองค์ปฐมก่อน ท่านถามข้าพเจ้าว่าที่กราบพระพุทธเจ้าณองค์ปฐมใช่ไหม ข้าพเจ้าบอกว่าพระพุทธกัสสปเจ้าค่ะหลวงพ่อว่า รัชนีมันไปหาปู่ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็มากราบสมเด็จองค์ปฐมตามหลวงพ่อสั่ง สมเด็จองค์ปฐมท่าน ตรัสว่าที่นั่งอยู่นี่ลูกฉันทั้งนั้น มันฝึกเข้าอย่าท้อถอยและไม่ต้องน้อยใจ หลวงพ่อถามท่านว่าพวกนี้จะมีทางฝึกไปกันได้ไหมไปกันได้หมดไหมท่านว่าได้ ให้พยายามให้มากๆกว่านี้ กราบหลวงปู่สิงห์ท่านยิ้ม ท่านว่าป้าอ๋อยเป็นลูกท่านแต่ไม่ใช่ลูกมเหสีเอก หลวงปู่ชุ่มท่านก็มาท่านชี้ไม้เท้าลงมาที่ทุกคน กลายเป็นแสงเหมือนเพชรเม็ดโตๆคล้ายๆเป็นการให้พร หลวงพ่อให้ไปกราบหลวงปู่ตื้อตอนเข้าไปนี่เห็นท่านนอนอยู่พอข้าพเจ้ากราบเสร็จท่านก็ลุกขึ้นนั่งตอนลุกนั่งนี่เป็นชุดเต็มองค์ท่านเลยมีประกายเพชรแพรวๆหลวงพ่อบอกว่า ขี้เกียจนี่เอาแต่นอนหลวงปู่ตื้อบอกว่าไม่รู้จะทำอะไร หลวงพ่อบอกว่าอ๋อดีๆไม่ได้เทศนี่นะ ก็มากราบหลวงตาแสง เห็นวิมานของหลวงตาท่านอยู่แถวต้นถัดมาจากหลวงพ่อมาอีกทางซ้ายมือ ท่านว่าเรื่องสถานที่ไม่ต้องห่วง เมื่อป้าอ๋อยถามท่านว่าจะขยายสำเร็จไหม ป้าอ๋อยถามว่าเรื่องปัจจัยท่านบอกว่ามันก็มาเองนั่นแหละ หลวงพ่อบอกว่าขอบพระคุณที่ท่านให้สถานที่เป็นที่ปฏิบัติกัน หลวงตาแสงว่าช่วยเต็มที่เลย หลวงพ่อฝากฝังท่านว่าให้ฉันช่วยคุมลูกหลานด้วยนะให้ปฏิบัติกันในระหว่างที่มาทำพระกรรมฐานทำให้ได้ทำจิตให้สบายสบาย หลวงตาแสงบอกว่าไม่ต้องห่วง หลวงพ่อให้มากราบท่านแม่ศรี ข้าพเจ้าบอกหลวงพ่อว่าเห็นท่านแม่ฉลององค์สีเขียวกับทองคือนุ่งเขียวห่มทอง หลวงพ่อบอกว่า ขอแม่เขาดูเต็มยศเลยนะ ท่านแม่บอกว่าจู้จี้ หลวงพ่อเล่าว่าสมัยเป็น อดีตชาติแม่แกเขาดุเขาเก่งกว่าฉันนะ ไม่ใช่ฉันว่าเขาเขานั่นแหละสอนฉันเขาเก่ง ท่านแม่ว่า อย่ามาพูดเรื่องความหลัง หลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่อะไรหรอกลูกๆมันจะได้รู้ ท่านแม่ก็ย้อนว่า แล้วที่ว่านะว่าถูกหรือเปล่าล่ะหลวงพ่อว่าก็ถูก และหลวงพ่อก็ยิ้มปนหัวเราะข้าพเจ้าผู้ฝึกรู้สึกพลอยชื่นชมยินดีในหลวงพ่อและท่านแม่มาก นึกคราไร ก็อดตื้นตันไม่ได้ ใครบ้างที่ได้ยินแล้วจะไม่อยากตามพ่อตามแม่ที่ท่านแสนจะน่ารักไปให้จนถึงที่สุด ท่านลงมาเราก็ลงมา ถ้าท่านขึ้นแล้วใครจะไม่ยอมขึ้นก็ตามใจ ท่านมัทกุณฑลีเทพบุตร พอขอเห็นท่านท่านก็มายืนอยู่ตรงหน้า ข้าพเจ้าพูดไปตามความรู้สึกตอนนั้นว่าท่านสวยท่านหล่อ เพราะท่านเห็นท่านยืนเตะท่า มาท่านน่าดูไม่มีใครเลียนเหมือน พอชมท่านท่านยิ้มนิดๆยิ้มเพียงนิดนิดเดียวซะด้วยไม่ยิ้มแฉ่งอย่างไร้ท่าไร้ทาง หลวงพ่อบอกว่าแต่งกับไอ้เปียกเอาไอ้เปียกเอาไหมพวกเราหัวเราะกันสนุกสนานตอนนี้ หลวงพ่อให้มาดูที่สระโบกขรณี ด้านหน้าสระข้าพเจ้าเห็นมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งมีทั้งทองทั้งเพชรระยิบระยับ ในสระเห็นนางฟ้ากำลังสมสนานกันดูน่าสนุก ไม่มีการแบ่งเขตว่าท่าไหนของฉันท่าไหนของเธอ เหล่าเธอทั้งหลายดูรักใคร่กันจริงๆมีนางหนึ่งเผยโฉมยิ้มแป้นให้เห็นที่ขอบสระ ปรากฏว่าเป็นเพื่อนสนิทถามชื่อเธอ เธอว่าชื่อเธอคือดาราวดี เธอว่าพวกเธอก็รอพวกเรา ไปเหมือนกันแต่จะตามไปจะอยู่คอยช่วยก่อน หลวงพ่อว่าดีจริงๆ เธอเป็นเพื่อนแท้ของพวกเราจริงๆซะด้วย เห็นเพื่อนตามพ่อลงมายังอุตส่าห์รอไม่รีบโกยอ้าวล้ำหน้าไปก่อน เดินไปเดินมาท่านแม่จิตลงมาโปรดสงเคราะห์ด้วย วันนี้เห็นฉลององค์ของท่านแม่เป็นทองผสมเพชร วิจิตรงดงามจนหาในเมืองมนุษย์ไม่ได้จริงๆ ท่านลูบหัวลูบไหล่ตามประสาแม่ลูก หลวงพ่อว่าท่านรักขวัญลูก ความจริงท่านคงคิดว่าท่านรอเวลานี้มานาน แต่ลูกมันดันโง่ซะอยู่ตั้งหลายปี ทั้งๆที่ได้ทราบพระนามท่านจากหลวงพ่อนานแล้ว หลวงพ่อว่าให้ท่านพาเดินชมสวนนันทวันเสียนะ หลวงพ่อถามว่าทางเดินเป็นสีอะไร ข้าพเจ้าตอบหลวงพ่อว่าเป็นทองแต่ไม่ใช่ทองล้วนๆ เป็นทองละเอียด ละเอียดละเอียดผสมเพชรละเอียดละเอียดปนกันคล้ายๆอย่างนั้น หลวงพ่อว่าใช่ใช่ ท่านแม่พาเดินไปเรื่อยๆดูสบายใจจริงๆ ดูท่านไม่รีบร้อนอะไรเดินไปเย็นๆเหมือนเราเดินทอดน่องเดินเล่นกัน สองข้างทางมีดอกไม้กระจุ๋มกระจิ๋มดอกดูน่ารัก หลวงพ่อบอกว่าท่านแม่ศรีก็ชอบดอกไม้เล็กๆ ตอนเดินนี่มาพบนางฟ้าที่ ตามที่ประวัติท่านกล่าวไว้ว่า ท่านถวายดอกบัวพระพุทธเจ้า ผลบุญอันนี้ได้เกิดมาเป็นนางฟ้าเธอชื่อสาสกี พอข้าพเจ้าเห็นเธอครั้งแรกเธอนั่งเขย่งเขย่งก้มหน้าเด็ดดอกไม้อยู่ เมื่อท่านแม่จิตเดินผ่านและหยุดคุยด้วย ดูเหมือนเป็นการทักทายเฉยๆ ท่านสาสกีดูจะเกรงท่านแม่ แต่ท่านแม่เมตตาเธอมาก ข้าพเจ้าเห็นแล้วทำไมไปนึกสงสารได้ก็ไม่รู้ ทั้งๆที่เห็นวิมานของเธอสวยกว่าพระราชวังอีก และเธอมีบริวารถึง300หลวงพ่อว่า นับว่าเยี่ยมแล้วไม่ต้องอายหรอก หลวงพ่อว่านางฟ้าองค์นี้เป็นองค์ที่ มีบุญบารมีน้อยที่สุด คือระหว่างเป็นมนุษย์นี่ เป็นคนยากจนมาก เวลาพระท่านมาก็ไม่มีอาหารจะถวาย เวลามีอาหารถวายท่านพระท่านก็ไม่มา วันสุดท้ายนี่ ท่านสาสกีนี่ทราบว่าพระจะเสด็จพระพุทธเจ้าจะเสด็จผ่านมาที่ตำบล ที่บ้านตัวพักอยู่ นึกว่าไม่มีอะไรจะถวายพระก็จะไปเด็ดดอกบัวถวายพระ จิตตั้งไว้อย่างนั้น แต่ก่อนที่จะได้ถวายก็มาโดนก็ตายเสียก่อน ผลบุญด้วยดวงจิตที่บริสุทธิ์แท้ๆอย่างนี้ยังได้มาเกิดเป็นนางฟ้า ท่านแม่พาเดินเย็นๆเหมือนสบายใจ ท่านคงเมตตาพามาเดินให้รับรู้บรรยากาศบนนั้นบ้าง เพราะเห็นลูกทุกโศกกับโรคมามากแล้วก็ได้ หลวงพ่อให้มากราบพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ข้าพเจ้านึกขอได้พบท่านก็เห็นท่านทันที พอเห็นท่านครั้งแรก มีความรู้สึกบอกไม่ถูก มันอยากจะร้องไห้ ก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคะหนูเห็นพระโมคคัลลาแล้วอยากร้องไห้ หลวงพ่อว่าเอาอยากร้องก็ร้อง พอนึกแค่นั้นก็ปล่อยโฮออกมา สักครู่เดียว ข้าพเจ้าก็บอกหลวงพ่อว่า ท่านว่าอย่ามัวแต่มานั่งร้องเสียเวลาคนอื่น หลวงพ่อก็หัวเราะ หลวงพ่อว่าเอาไม่ร้องก็อย่าร้อง ท่านก็หัวเราะเล่น วันนั้นดูเล่นก็คุยกันสนุก หลวงพ่อท่านเมตตาโปรดสงเคราะห์ให้พวกเราได้สนุกสนาน เหมือนได้พบเพื่อนเก่าๆ ญาติเก่าๆ ท่านพระโมคคัลลาท่านว่าเรื่องฤทธิเดชน่ะเล่นกันพอหอมปากหอมคอ ข้าพเจ้าเข้าไปกราบท่าน ท่านเป่าให้ที่หัว ก่อนกราบหลวงพ่อให้มากราบสมเด็จองค์ปัจจุบัน ท่านตรัสว่ามาหาฉันปิดท้ายหรือ หลวงพ่อหัวเราะ หลวงพ่อบอกว่าให้ขอธรรมะที่ท่านจะโปรดสงเคราะห์ให้เป็นพิเศษท่านจะโปรดไหม ท่านตรัสปิดท้ายสั้นๆว่า กิเลสหมดใจให้ตัดขันธ์ห้า ตอนกลางคืนพวกเราก็มาฝึกกันที่ศาลานวราช ข้าพเจ้ารู้สึกว่าสมเด็จองค์ปฐมท่านเสด็จมาแทนหลวงพ่อองค์แรกเลย ตั้งแต่ตอนท่านสักเค วันนี้หลวงพ่อว่าข้าพเจ้าว่ารัชนีแกไม่ได้ไปชั้นจาตุมหาราชใช่ไหม รับท่านว่าใช่เจ้าค่ะ ท่านยิ้มแล้วว่าฉันรู้ ท่านพูดแค่นี้ข้าพเจ้าก็รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกว่าเราไปไหนไหนนี่หลวงพ่อท่านรู้หมด เป็นการทดสอบตัวเรากับท่านไปด้วยว่าเราไปจริง ท่านว่ายังเที่ยวไม่เป็น ไปเฉยๆนี่มันธรรมดาไป ถ้าไปต้องค้นให้ทั่ว ให้ถามท่านทำความดีอะไรมาถึงมีวิมานอย่างนี้อย่างนั้น จะได้เป็นบทเรียน ได้เป็นข้อเตือนใจของมนุษย์ทุกวันนี้ วันนี้ทั้งคุณป้าละม่อมและข้าพเจ้าก็ไปเที่ยวที่เก่าอีกนั่นแหละ ที่เพิ่มก็คือ ข้าพเจ้าเข้าไปกราบหลวงปู่สด ท่านพ่อขุนศรี ท่านพ่อนเรศวร ท่านพ่อขุนราม และท่านเทพทิพย์ ก่อนจะกลับห้องพักหลวงพ่อสอนว่า กลับไปนี่อย่าเพิ่งไปรับภาษาชาวบ้านนัก มีอะไรต้องถามพระพุทธเจ้าก่อน ถ้าท่านอนุญาตจึงช่วยเหลือได้ และท่านพูดให้พูดแค่ไหนก็ต้องพูดแค่นั้นและอย่าถามซ้ำ วันจันทร์ที่ 29 ขึ้น 15 ค่ำ วันนี้ขึ้นมากราบสมเด็จองค์ปฐมและขออนุญาตท่านลงมาเที่ยว ท่านว่าเออไปเถอะ ลงมาชั้นจาตุก่อนตามที่หลวงพ่อบอก มานิดเดียวก็คิดถึงท่านแม่จิตเลยมากราบท่านก่อน กราบท่านแม่ศรีด้วย ท่านให้พี่พรทิพย์พามาเที่ยว วันนี้ดูพี่พรทิพย์จะสุขุมขึ้นเหมือนเกรงๆท่านแม่ศรีอยู่ ท่านพาเที่ยวดูวิมานที่ดาวดึงส์ ข้าพเจ้าก็ไล่ไปเลยตั้งแต่หลังที่เห็นใกล้ที่สุด ดูกันมาเรื่อยๆตามที่ถามท่าน ทั้งพระนามท่านและความดีของท่านองค์แรกที่ถามท่าน ท่านว่าพระนามท่านคือโสมวดี ท่านว่า บุญผลกุศลที่เห็นเด่นๆชัดก็คือท่านถวายสังฆทานหนึ่งครั้งเท่านั้น นอกนั้นท่านก็ไม่ได้ทำบุญอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นัก องค์ต่อมาท่านว่าท่านชื่อนันทะ ข้าพเจ้าเรียกท่านว่านันทะเทพบุตร ท่านว่าท่านชอบทำอาหารมาก ทำครั้งไหนก็อดนึกจะแบ่งไว้เลี้ยงพระไม่ได้ สวดทรงท่านสะโอดสะองเครื่องทรงดูเป็นทองและเพชรละเอียดละเอียดงามดีจัง ท่านให้ข้าพเจ้ายนโฉมท่านอยู่นานเหมือนกัน พอจะไปดูที่วิมานหลังอื่น ท่านก็ยังมาให้เห็นอีก ก็เลยคิดว่าชักจะยังไงยังไงเสียแล้ว ก็เลยรีบกราบท่านถามวิมานหลังถัดไป จะเห็นถัดไปหรือยังไงก็ไม่รู้ไปเห็นว่า พระนางสามาวดีท่านมา ท่านสวยเต็มไปหมดทุกส่วน ท่านว่าเธอรู้ประวัติฉันแล้วนี่ไม่ต้องบอกกันแล้ว แสดงว่าท่านมาให้ชื่นใจเฉยๆ นับว่าเป็นความกรุณาของท่าน มีนางฟ้าองค์หนึ่ง ข้าพเจ้าได้ถวายอุทิศส่วนกุศลไปให้ พอมาเจอท่านข้างบนนี้ท่านก็เลยส่งผ่านดอกไม้ มีดอกไม้มาส่งให้ ท่านบอกว่าเป็นความรู้สึกว่าท่านได้ขอบคุณที่ได้อุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ต่อมาก็ได้มาเที่ยวที่ชั้นจาตุ ท่านพี่พรทิพย์พามาเที่ยว การเที่ยวอะไรชั้นต่างๆนี่หลวงพ่อบอกว่าให้ศึกษาไปด้วย เพื่อจะเป็นบทเรียนกับเราว่าบนนั้น ท่านมีวิมานสวยแค่ไหนทำความดีขนาดไหน เพื่อที่จะได้เป็นข้อเตือนใจสำหรับเราในการกระทำความดีว่ามันมีผลไปถึงแน่ๆ แล้วแต่ว่าบารมีใครสร้างสมมามากแค่ไหน การมาเที่ยวชั้นจาตุนี้จะขอบันทึกในม้วนต่อไปเพราะกลัวว่าจะไปขาดตอนเสียกลางคัน ชั้นจาตุนี่เป็นชั้นที่ ชั้นสวรรค์ชั้นล่างสุด มีท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นเรียกว่าเป็นผู้คุมชั้นนี้ทั้งหมด ข้าพเจ้าจะขอเล่ารายละเอียดในเทปม้วนถัดไป